เจนไหมครับ อาจารย์เปาโลบอกกับคนที่มาแห่มาดูว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันนั่งเป็นง่อยอย่างเงี้ยมานานหลายปีแล้ว ทุกคนก็เห็น แต่อยู่ๆวันนี้เขาเดินได้ ทุกคนก็เลยแห่มาดูว่าเป็นไปได้ยังไง แล้วก็มามองที่เปโตรว่าเฮ้ยเปโตรมีฤทธิ์หรือเปล่า แล้วเปโตรตอบไงครับ ใช่ฤทธิ์เดชของผมเหรอ ใช่ความดีของผมเหรอ ผมปฏิเสธพระเยซูสามครั้งนะ มันเป็นพระคุณของพระเจ้าครับ ไม่ใช่เอาตัวเราไป เข้าใจความหมายใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วแล้วเราทำยังไงในในยุคนี้ในสมัยของเราเนี่ยเราจะได้รับฤทธิ์เดชยังไง
อืม
เราเราอยากจะเห็นการฟื้นฟูเกิดขึ้นในคริสตจักรของเราเนี่ย เราจะทำยังไง เราจะเห็นคนหายโรค เราจะเห็นอิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชเกิดขึ้น เพื่อให้คนมาถึงพระเจ้าเยอะๆ เราทำยังไงครับ กุญแจสำคัญของการรับฤทธิ์เดชครับ หนึ่งคือความหิวกระหายครับ ศักดิ์พยายามจะป้อนข้าวให้ลูก ถ้าลูกอิ่มแล้วยังไงเขาก็ไม่กิน เขาบ้วนทิ้งด้วยซ้ำ
อืม อืม
ตัวเราเองก็เหมือนกัน ถ้าเรากินอาหารมื้อใหญ่ไปแล้ว ต่อให้คนเอาอีกมื้อนึงมาให้เราอ่ะ ต่อให้มันดีแค่ไหนเราก็กินไม่ไหวแล้วอ่ะ เวลาที่คนอิ่มก็ไม่อยากได้อะไรแล้ว แต่คนที่หิวกระหายสิครับ น้ำต้มผักยังว่าหวานเลยคนที่หิวคนที่ไม่มีอะไรจะกินเลย คนที่ยากจนที่สุด คนที่คือต้องไปคุ้ยขยะกินเนี่ย ขอแค่น้ำสักหยดในทะเลทราย หรือขอแค่ข้าวสักเม็ด มันมีคุณค่ามาก ฉะนั้นพระเยซูบอกว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของคนเหล่านั้นที่รู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณ คำว่าบกพร่องฝ่ายวิญญาณเนี่ยครับ จริงๆแล้วแปลว่าความยากจนครับ ยากจนในวิญญาณ คือเราทุกคนนะยากจนหมดแหละ พระองค์เจ้าข้า ลูกอยากเห็นการอัศจรรย์ ลูกอยู่มาถึงป่านนี้แล้วยังไม่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าเลย ลูกอยากเห็น
อืม
ลูกอยากสัมผัส อยากมีฤทธิ์พี่น้องครับ
อืม
ถ้าเราหิวกระหาย พระเจ้าก็จะเทให้ เพราะพระองค์รักที่จะเติมเราให้เต็ม
อาเมน
พระองค์รักที่จะป้อนเรา
อาเมน
ในสดุดีบอกว่าจงอ้าปากเจ้าให้กว้าง เราจะป้อนเจ้าให้อิ่ม ถ้าเราไม่หิว ถ้าเราไม่อยากได้ โอ้ การอัศจรรย์จบไปแล้ว ไม่มีหรอก ก็จะไม่มีครับ ตามนั้น